สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมนะคะแนวทางเข้านะคะ ห้าเจ็ดนะคะก็หลุดไปนะคะ แปดหกนะคะเข้านะคะ เข้า ชุดนี้นะคะพี่น้อง ชุดแปลงนะคะหกศูนย์นะคะก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งศูนย์มานะคะ เด่นก็เข้า ส่วนสามเก้านะคะ สามเก้าก็หลุดไปนะคะเสียดายมากเลยมาทุกวันตารางกำลังวันได้จริงๆนะคะสามเก้าเนาะพี่น้อง ส่วนนอยปกตินะคะห้าสี่นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งสี่มา ส่วนล่างสองศูนย์นะคะก็เข้านะคะสองศูนย์ ส่วนนอย V นะคะ วี ไอ พี สามห้านะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะศูนย์หนึ่งนะคะเข้าชุดเน้น ชุดชอบนะคะ เลขน้อยมากเนาะพี่น้องโอกาสหลุดก็ยากสุดๆพี่น้องดูชุดเด่นสาม สามตัวนะคะดูหนึ่ง สอง สาม ชุดกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะก็หนึ่งคู่สองคู่สามคู่นะคะ ถ้านับเป็นคู่ถ้าเข้านี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขน้อยมากดูพี่น้องโอกาสหลุดก็ยากมากโอ้โอกาสหลุดก็ง่ายมากเลยนะคะ โอกาส เข้าก็ยากสุดๆนะคะพี่น้อง โพดโพมุงโมสมโอนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมนะคะของวันนี้ก็เลยจ้าใครยังไม่ได้ add ไลน์ ไอ ดี นะคะแนวทางทูบนะคะมาทุกวันนะคะ แอดมาได้นะคะพี่น้องเดี๋ยวแอดมินแปะให้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่เนาะพี่น้องตีสี่กว่านะคะ ตีสี่สามสิบสามสิบแปดนะคะแอดมินตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะแต่งตัวเดินทางต่อนะคะ ต่อไป มุกดาหารนะคะพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่หกนะคะพี่น้อง หกกับหนึ่งนะ หกกับหนึ่งนะคะ เราก็มาเจาะหกกันนะคะก็จะมี หกหนึ่ง หกเก้านะคะ เจ็ดหกนะคะ เอาแปลงไปด้วยนะคะพี่น้อง ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน เจ็ด ชุดกันนะคะ ก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งยังไงก็ต้องมานะคะพี่น้องชอบนะคะ เจ็ดหนึ่ง สองสี่ แปดสองนะคะ สองหนึ่ง สี่หกนะคะสี่หกสี่เก้าเนาะพี่น้อง สี่หกสี่เก้านะคะ สี่หนึ่งไปด้วยนะคะ สำหรับเบอร์ห้องนะสามตัวพี่น้อง ใครชอบค่อยตามนะคะสี่หนึ่งศูนย์นะคะ สี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเผื่อมาเนาะพี่น้องเนาะ ไม่แน่นะคะเบิ้ลนะคะก็จะมีสองสอง หนึ่งหนึ่ง สี่สี่นะคะศูนย์ศูนย์ ตัวที่แอดมินชอบนะคะชุดเด่นก็มาชอบหมดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งนี่ชอบมาก เจ็ดหนึ่งแปดสองนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักฝากต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า